เอาสวัสดีนะครับน้องๆวันนี้ก็เป็นเรื่องสถิติ 3 ของน้องๆม.3 นั่นเองนะครับโดยเนื้อหานี้จะเป็นบทสุดท้ายในเทอมที่ 1 ที่น้องๆม.3 จะได้เรียนนะครับสำหรับในเรื่องสถิติเนี่ยหลักๆของน้องๆม.3 ที่จะต้องได้เรียนนะครับก็คือเราจะต้องสร้างแผนภาพกล่องในหัวข้อแรกเลยนะครับโดยการสร้างแผนภาพกล่องเนี่ยน้องๆจะต้องหาจุดต่ำสุดจุดสูงสุดแล้วก็ค่าควอไทล์ทั้ง 3 นั่นเองนะครับโดยควอไทล์ทั้ง3แบบฝึกหัดแรกนะครับเนี่ยเขาจะพูดถึงเนี่ยให้จากข้อมูลที่โจทย์เขาให้มานะครับให้หาค่าต่ำสุดค่าสูงสุดค่าควอไทล์ทั้ง 3 นี่แหละนะครับแล้วก็นำ ไอ้ค่าพวกนั้นเนี่ย ไปสร้างเป็นแผนภาพกล่องนั่นเองนะครับสำหรับควอไทล์ทั้ง3เดี๋ยวพี่ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนมันก็จะมี Q1 Q2 แล้วก็ Q3 ครับนะสำหรับ Q2 เวลาเราทำควอไทล์เนี่ยเราต้องเริ่มที่ Q2 ก่อนเลย Q2 เนี่ยสำคัญสุด Q2 เนี่ย คล้ายๆกับการหามัธยฐานในตอนที่น้องเรียนม.2 เลยนะครับบางคนถ้าจำได้ถ้าจำคำว่าค่ามัธยฐานแล้วจำวิธีการหาได้อันนี้ง่ายเลยครับ โอเคไหมแต่ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่นะครับต้องมาย้อนรีรันกันอีกทีนึงทบทวนในเนื้อหาม.2 อีกทีนึงนะครับโดยค่ามัธยฐานเขาเรียกชื่อหนึ่งได้ก็คือควอไทล์ที่ 2 นั่นเองนะครับส่วนควอไทล์1สำหรับค่าควอไทล์1เนี่ยมันก็เป็นมัธยฐานครับแต่เป็นมัธยฐานของกลุ่มข้อมูลเนี่ยฟังนะพี่ใช้คำนี้นะมัธยฐานของกลุ่มข้อมูลที่ต่ำกว่า Q2 ลงไปนะครับและ Q3 ครับก็คือมัธยฐานเหมือนกันแต่เป็นมัธยฐานของข้อมูลที่สูงกว่า Q2 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราในข้อนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยพี่จะทำการ สร้างแผนภาพกล่องของข้อมูลที่ทำการแจกแจงแบบเป็นคี่ตัวจำนวนคี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูในแบบฝึกหัดข้อที่ 1.1 กันเลยนะ สำหรับข้อที่ 1.1 ในข้อนี้เนี่ยเขาให้ข้อมูลมาเนี่ยก็มีเลขเนี่ย22 28 30 29 อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรานับข้อมูลก่อนว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นคำว่าคี่ตัวนะครับก็เนี่ยนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัวเห็นไหมนะครับอันเนี้ยมี15ตัวนะแปลว่า เดี๋ยวพี่มาร์คไว้ตรงนี้ก่อน จำนวนตัวจำนวนข้อมูลเขียนว่าจำนวนข้อมูลดีกว่าเนาะจำนวนข้อมูล มี15ตัวนะครับไอ้จำนวนข้อมูลเนี่ยเขาจะใช้ตัวสัญลักษณ์เป็น n นะครับพี่ก็จะใช้ตรงนี้นะว่าเป็นตัวย่อคือตัว n นั่นเองนะครับจำนวนข้อมูลมี n ตัว n เท่ากับ15โอเคไหมนะครับเดี๋ยวมาร์กไว้ข้างหลังดีกว่านะก็คือ n เท่ากับ15เนาะ ได้แบบนี้นะครับก็คือมี n มี15ตัวนั่นเองนะครับเนี่ยพอมันมี15ตัวก็เลยพี่ก็เลยใช้คลิปนี้ว่าเป็นจำนวนคี่ตัวงั้นเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเอาเป็นจำนวนคู่ตัวเนาะมันจะได้มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับขั้นตอนต่อไป ข้อมูลที่น้องมีทั้งหมดน้องนำมาจัดเรียงข้อมูลใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำการจัดเรียงข้อมูลนะเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก น้อยนะแล้วไปมากนะครับนี่น้องก็ต้องค่อยๆเรียงข้อมูลเลยอันนี้ใช้ความรอบคอบอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรแบบจะยากเย็นเลยนะครับท่านรอบคอบคือเคลียร์เลยถ้าไม่รอบคอบก็ผิดไปเลยนะครับข้อมูลในชุดนี้เนี่ย15ตัวเนี่ยค่าที่น้อยสุดนะเท่าที่พี่สังเกตนะคือ22 22มีอะไรบ้างเนี่ยมี1 2 3มีอีกไหม4ตัว22มี4ตัวมี4ตัวเขียนลงไปเลย4ตัวนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ1 2 3และ4อ่ะ22มี4ตัวพี่เขียนไปแล้ว4ตัวโอเคไหมขั้นตอนต่อมา22เราต้อง23นะครับ23เห็น1ตัวนะ1ตัวก็ใส่1ตัว แล้วก็24ไม่เห็น25ไม่เห็นเนาะแล้วเป็น26 26มี1ตัว2ตัวนะครับ26มี2ตัว1 2และ27ล่ะ27ก็มี1ตัว1ตัวนะ อันนี้ก็อาจจะต้องใช้ความถึกนิดนึงนะครับแล้วก็28เนาะ1 2 3ตัว28มี3ตัว1เอ้ยโทษ28 1 2และ3ตัวโอเคไหมนะครับแล้วก็29มี1 2 3 29มี3ครับ1 2และ3ครับแล้วสุดท้ายครับ30ครับมีเห็นอยู่ตัวเดียวเนาะโอเคณตอนนี้ข้อมูลที่พี่เอามาจัดเรียนได้เนี่ยมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ครบตามที่เรานับมาในตอนแรกนั่นเองนะครับถ้าอันนี้จัดเรียงได้ถูกเนี่ยน้องก็จะดูค่าแม็กค่ามินดูค่ามากค่าน้อยง่ายแล้วนะครับอ้าวพอเราได้แบบนี้ปุ๊บขั้นแรกโจทย์ต้องการถามหาค่าต่ำสุดนะครับเพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดในข้อมูลชุดนี้เนี่ยจะเท่ากับ22ครับ ก็คือดูทางริมซ้ายนึกออกไหมค่าต่ำสุดคือ22โอเคป่ะต่อไปค่าสูงสุดครับไอ้ค่าต่ำสุดค่าสูงสุดเนี่ยง่ายๆไม่ยาก นะครับค่าสูงสุดก็ดูขวาสุดครับค่าสูงสุดคือ30นั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้ สองค่าแรกง่ายมากค่าต่ำสุดกับค่าสูงสุดโอ้โหไอ้2ตัวนี้นี่บางทีพี่ไม่ต้องสอนเลยน้องก็น่าจะเป็นอยู่แล้วนะครับต่อไปทีนี้แหละนะ Q1 Q2 Q3 ก็คือค่าควอไทล์ทั้ง3ตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปที่ Q2 กันก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จด mark ไว้ให้ว่า Q2 เนี่ยเหมือนกับการหามัธยฐานนั้นนั่นเองนะครับ Q2 มัธยฐาน ของข้อมูล ทั้งหมดนะครับQ2 คือมัธยฐานของข้อมูลทั้งหมดนะครับถ้าน้องๆบอกพี่มัธยฐานคืออะไรไม่รู้เลยแสดงว่าน้องเรียนตอนม.2 เนี่ย <laughs> น้องเรียนมาแบบผ่านไปเลยไม่ได้เข้าใจนะครับเนี่ยมัธยฐานเนี่ยเป็นเนื้อหาพื้นฐานของตอนม.2 แล้วนะครับถ้าน้องเคยเรียนตอนม.2 แล้วมันต้องผ่านมาแล้วอะนะครับงั้นการหามัธยฐานขั้นที่1เขาบอกว่าให้เรียงข้อมูลซึ่งเราเรียงข้อมูลแล้วเก็ตปะเนี่ยไอข้อมูลเนี่ยข้างบนเนี่ยเราเรียงมาแล้วเนี่ย15 ตัวเนี่ยนะครับขั้นที่2วิธีการหาตำแหน่งมัธยฐานนะครับถ้าตามสูตรเราจะใช้เอา n บวก1แล้วหาร2โอเคปะ หาตำแหน่งนะ n คือ15เราเอา15ไปบวกกับ1ได้16 16แล้วหาร2ได้8แปลว่าตำแหน่งมัธยฐานหรือตำแหน่งของ Q2 ที่ตกอยู่อ่ะ จะคือตัวที่8โอเคปะนะครับจะคือตัวที่8นะ ถ้าจะหาตำแหน่งนะหาได้จากสูตร ตำแหน่ง Q2 นะเท่ากับ เอา n บวก1แล้วหาร2 n ในข้อนี้คือ15บวก1ส่วน2เท่ากับพี่ขอรวบรัดนะ15บวก1ได้16ก็เป็นตัวที่8นะครับแสดงว่าตำแหน่งของ Q2 จะอยู่ที่ตัวที่8นึกออกไหมนะครับงั้นตัวที่8เป็นเลขอะไรล่ะเราก็นับมาดิเนี่ย1 2 3 4 5 6 7และ8งั้นตัวที่8คือ27ครับโอเคปะตัวที่8คือ27ถ้าเราเจอตรงตัวแบบนี้ปั๊บเราก็ตอบตัวนี้เลยงั้นตัวนี้จะคือ Q2 งั้นค่าของ Q2 เท่ากับ พี่ขอเขียนตรงด้านซ้ายนะ Q2 เนี่ยจะเท่ากับ27ครับ อันนี้ก็คือค่า Q2 ค่าควอไทล์2หรือค่ามัธยฐานนั่นเองนะครับโอเคไหม แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆบอกเอ้ยพี่ถ้าหนูจำสูตรไม่ได้ผมจำสูตรไม่ได้ทำไงดีล่ะวิธีการครับสำหรับการหา Q2 นะครับถ้าน้องขั้นแรกเหมือนเดิมเรียงข้อมูลนี่แหละนะครับซึ่งพี่เรียงแล้วเนาะวิธีการหา Q2 ถ้าจำสูตรไม่ได้นะตัดหัวตัดท้ายครับ ตัดหัว1ตัดท้าย1แบบนี้ตัดไปเรื่อยๆครับเนี่ยตัดหัวตัดท้ายไปเรื่อยๆตัวหัวตัวท้ายตัวหัวตัวท้ายหัว1ท้าย1ตัดสลับกันไปเรื่อยๆนะปรับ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 แล้วก็ปรับปรับเห็นไหม เนี่ยถ้ามันเหลือตัวเดียวตัวนั้นแหละคือมัธยฐานเลยสำหรับข้อมูลที่เป็นคี่ตัวนะครับมันจะเวลาน้องตัดหัวตัดท้ายเนี่ยมันจะเหลือตัวเดียวอะเสมอเลยเพราะฉะนั้นตัวนั้นจะไม่มีปัญหาก็คือตัวนั้นจะเป็น Q2 ไปเลยในทันทีนะครับอ่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาหา Q1 นะครับ Q1 เนี่ยก็อย่างที่พี่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่า Q1 อ่ะคือ ข้อมูล มัธยฐานมันจะคือมัธยฐานเหมือนกันนะแต่เป็นมัธยฐานของข้อมูลที่ต่ำกว่า Q2 ครับ ข้อมูล ที่ ต่ำกว่า Q2 เห็นไหมณตอนนี้ Q2 เนี่ยที่เมื่อกี้เราหามาเนี่ยคือที่พี่ไฮไลท์เหลืองเอาไว้โอเคป่ะงั้นข้อมูลชุดข้อมูลที่ต่ำกว่า Q2 ทั้งหมดคืออยู่ตรงนี้ครับนี่อยู่ตรงนี้ครับกรอบนี้ครับ นี่ เนี่ยไอ้กรอบสีแดงเนี่ยคือข้อมูลที่ต่ำกว่า Q2 โอเคป่ะแล้วน้องดำเนินการหาแบบเดิมครับ เป็นการหามัธยฐานแบบเดิมแต่เป็นหามัธยฐานของข้อมูลชุดกลุ่มที่ต่ำกว่า Q2 นั่นเองเมื่อหามัธยฐานได้นั่นแหละคือ Q1 โอเคป่ะนะครับงั้นนะตอนนี้สิ่งที่น้องต้องทำคือเหมือนเดิมครับน้องต้องดูตำแหน่งเหมือนเดิม อันนี้เดี๋ยวพี่จะไม่เขียนสูตรแล้วนะเพราะว่าตัวเลขมันยิ่งน้อยนะครับถ้าตำแหน่งเนี่ยถ้าน้องไปหาเข้าสูตรเนี่ย n บวก1หาร2เนี่ยน้องนับ1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวถูกปะน้องก็แทน n เป็น7 7บวก1ได้8 8ส่วน2ได้4นั่นแปลว่าตำแหน่งของข้อมูลในชุดล่างเนี้ยนะครับตัวที่4จะเป็น Q1 โอเคปะจะเป็น Q1 นะครับแต่ถ้าทำวิธีลัดๆง่ายๆครับตัดหัวตัดท้ายเหมือนเดิมโป๊ะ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 ปาบ เนี่ย ตัวเนี้ยคือตัวที่4เห็นไหมถ้าน้องนับจากข้างหน้ามา1 2 3 4เนี่ยตัวที่4จะลงกับตัวนี้นะครับงั้นตัวนี้จัดเป็น Q1 ครับ พอเราหาได้แบบนี้ปั๊บ Q1 จะเท่ากับ22ครับนี่ที่พี่ไฮไลท์เหลืองไฮไลท์ฟ้าไว้นะครับนะโอเคปะรอบนี้พี่ไฮไลท์ฟ้าไว้นะครับ สุดท้ายคล้ายๆกันครับแต่เป็นการหา Q3 ครับ Q3 เนี่ยเกือบคล้ายกันเลยจะคือมัธยฐานของข้อมูลที่ สูงกว่า Q2 ครับ โอเคปะ งั้นชุดข้อมูลที่สูงกว่าค่า Q2 คือชุดไหนคือชุดด้านขวาตรงนี้ครับนี่คือชุดด้านขวาตรงนี้ครับ ชุดตรงฝั่งนี้ชุดตรงด้านขวาตรงนี้โอเคปะนะครับอันเนี้ยคือข้อมูลที่มากกว่า Q2 นะครับเราไม่เอาไอ้27 27ที่เราไฮไลท์เหลืองอะมันเป็น Q2 มาแล้วไงเราเอาข้อมูลชุดที่สูงกว่านะครับได้แบบนี้แล้วก็หาเหมือนเดิมครับน้องจะไปเข้าสูตรก็ได้ซึ่งตรงนี้ก็ต้องนับ1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวเหมือนเดิม7บวก1ได้8 8ส่วน2ได้4โอเคปะแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายก็ได้ปึ๊บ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 นี่ตัวที่4เห็นไหมนับมา1 2 3 4ก็จะลงที่29นั่นเองนะครับนั่นแปลว่า Q3 ของเราก็จะ ตกอยู่ตัวที่4ในชุดข้อมูลที่สูงกว่า Q2 ก็คือเลข29นะครับ จบได้แล้วค่าต่ำสุดค่าสูงสุด Q1 Q2 และ Q3 นะครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการนำไปสร้างเป็นแผนภาพกล่องนะครับ การสร้างแผนภาพกล่องอันนี้น้องอาจจะต้องเหมือนไปหาตัวสเกลตัวกระดาษกราฟมาสักเล็กน้อยนะครับเพื่อจะได้สร้างไอตัว เส้นจำนวนง่ายๆนะครับอ่ะอันนี้พี่ติดเส้นกราฟมาให้เล็กๆนะครับ อันนี้พี่ก็จะลากปั๊บแกนนอนอย่างนี้ปืดชุดข้อมูลที่มันต่ำสุดเนี่ยคือ 22 ค่าต่ำสุดนะครับในขณะที่ค่าสูงสุดเนี่ยคือ 30 งั้นข้อมูลของเราก็จะอยู่ในช่วงเนี้ยนะครับงั้นพี่ให้ฝั่งซ้ายต่ำสุดเนี่ยคือ 20เนี่ยตรงเนี้ยคือ 20 2 3 4 5อ่ะ25 อยู่ตรงนี้แล้วก็ 26 27 28 29อ่ะ30 อยู่ตรงนี้นะครับอ้าวคร่าวๆประมาณนี้นะ20 25 30 มันครอบตัวน้อยสุดแล้วก็ตัวมากสุดเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นตัวต่ำสุดคือ 22 เวลาน้องสร้างแผนภาพกล่องน้องสร้างตัว ต่ำสุดก่อนเลยต่ำสุดคือ 22 22 คือเส้นนี้ 22 คือเส้นนี้โอเคปะ22 คือเส้นนี้นะครับก็คือห่างมาจาก 22 ช่องงั้นน้องก็สร้างเนี่ยตรงนี้นี่ให้มันเหนือเลข 22 ขึ้นมาเป็นจุดไว้แล้วก็ไปจุดสูงสุดจุด3สุดจุดสูงสุดอยู่ที่ 30 นะครับงั้นตรงกับ 30 เลยน้องก็จุดตรงนี้ครับปั๊บนี่ โอเคปะน้องจุดเอาไว้ก่อนนะครับไอตัวฝั่งซ้ายคือ minimum พี่เขียนไว้ minimum นะครับจริงๆมันไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะอันนี้ maximum นะครับในขณะที่ Q1 Q2 Q3 น้องจุดตามนั้นเลย Q1 คือ 22 22 อยู่ไหนอะ22 อยู่ที่เดียวกัน Q1 อยู่ตรง minimum เลย Q1 อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย Q1 อยู่ตรง minimum เลยเป็นค่าเดียวกันไปเลยนะครับไม่เป็นไรนะในขณะที่ Q2 ครับ Q2 27 ครับ27 อยู่ไหน 25 26 27 27 อยู่ตรงนี้ครับตึ๊บอยู่ตรงนี้ครับ27 อยู่ตรงนี้โอเคปะแล้วก็สุดท้าย 29 ครับ29 คือ Q3 ครับนี่พี่เขียน Q3 นะตรงนี้เป็น Q3 นะครับขั้นตอนต่อไปสิ่งที่น้องต้องทำนะน้องลากเส้น Q1 ไปหา minimum Q3 ไปหา maximum แต่ข้อนี้ไอ้ Q1 กับ minimum มันเป็นจุดเดียวกันโอเคไหมงั้นน้องลาก Q3 ไปหา maximum ครับปั๊บแค่นี้นะครับแค่นี้ นะลาก Q3 ไปหา maximum ขั้นตอนต่อไปน้องสร้างกล่อง Q1 ครอบถึง Q3 ครับ ซึ่ง Q1 กับไอตัว minimum มันนั้นเป็นตัวเดียวกันนะเนาะข้อนี้ปั๊บนี่แบบนี้ นี่นะครับสร้างกล่องครอบนะแล้วก็ขีดคั่นกลางตรง Q2 ที่เดียวจบแล้วครับปึ๊บ นี่ งั้นข้อนี้แผนภาพกล่องที่น้องจะได้ก็คือแบบนี้ครับ บังเอิญว่าไอ้เจ้าตัว minimum กับ Q1 อ่ะมันเป็นค่าเดียวกันกล่องมันก็เลยชิดริมตรงนี้ไปเลยนะครับโอเคไหมนะอ่ะงั้นสำหรับในข้อแรกนี้นะครับการหาค่าต่ำสุดค่าสูงสุด Q1 Q2 และ Q3 แล้วก็สร้างแผนภาพกล่องจะได้ลักษณะเช่นนี้นะครับ สำหรับอันนี้ก็คลิปแรกเดี๋ยวพี่แยกคลิปละกันนะครับสำหรับคลิปแรกเป็นการสร้างแผนภาพกล่องโดยการแจกแจงข้อมูลเป็นแบบคี่ตัวจำนวนคี่ตัวนะครับมันจะลงล็อกหมดเลย Q1 Q2 Q3 มันจะหาง่ายมันจะลงล็อกนะครับอ้าวงั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ฝากอันนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นการสร้างแผนภาพกล่องอีกเช่นกันแต่จะเป็นการแจกแจงข้อมูลแบบจำนวนคู่ตัวเดี๋ยวน้องๆรับชมในคลิปถัดไปกันได้เลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ